เราก็จะมาเล่นแมป อันนั้นนะทุกคนอ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องรู้นะทุกคน มันก็คือแมปกระโดดธรรมดาแหละ แต่มันแค่เป็นวงกลมเฉย ตก เราก็สามารถขึ้นได้เหมือนเดิมไม่ต้องกลัว แล้วเราก็จะชอบขึ้นตรงนี้อ่ะ แล้วเราก็จะกระโดดแบบ เหมือนแบบขึ้นมาเองอ่ะ อยากชอบเลยแบบนี้เนี่ย ชึบ มันก็จะ เหมือนจะตกนะทุกคนก็ระวังด้วย ถ้าอย่าเพิ่งปีดีนะ มันอาจจะตกก็ได้ เมื่อกี้ ทุกคนอย่าไปเชื่อนะเมื่อกี้ขนาดเราพุ่งปียังไม่ตกเลย
ไม่มี
จะตกแล้ว ชึบ พี่จะ
เสียงยิน ไม่มี
ทุกคนเราเดี๋ยวเมื่อกี้ มันจะมอง มันก็รอนะ ที่จริงเราไม่ต้องใช้อะไรหรอก เราก็จะผ่านแล้วนะทุกคน เราไม่อยากวิ่งเร็วถ้างั้นเราจะตาย
แล้วก็ขีด6เซนติเมตรแล้วก็มาขีดตรง3 เซนติเมตรแบบนี้แล้วก็ขีดตรง3 เซนขึ้นไป3เซนติเมตรครึ่งในลักษณะนี้นั้นขีดด้าน
นี่นะ กระโดด กระดึก กระดึก ว้า แล้วใครมันวิ่ง
พอได้แบบนี้แล้วขีดด้านข้างชนกันในลักษณะนี้ครับ
แต่อันนี้เราไม่ค่อยถนัดเราก็จะอย่างนี้นะ อันไหนไม่ถนัด อันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยที่เราวิ่งไปเลยเพราะว่ามันลดทีละนิดเดียวนะ เราก็เลยจะวิ่งไปเลย
ในลักษณะนี้นะครับผมได้แบบนี้แล้ว
แล้วก็รอให้เลือดขึ้นนะ
แบบนี้แล้วก็ขีดใส่เหมือนเดิมพอบีบได้ขีดก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการเล่น search คำว่าโปรแกรมเบียดโลนะครับผมก็จะมีรูปกากบาทวางให้คุณเขียนนะครับผมในลักษณะนี้นะครับให้เรานำมาเปิด โปรแกรม
โอ้ตกนะทุกคน แค่นี้เราไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวเราหยุดคลิปก่อนนะทุกคน แล้วเข้ามาเจอกันใหม่ ให้กดไม่ได้อ่ะทุกคนอย่าแป๊บนึงนะได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ไม่เป็นไร ทุกคน เรามาอีกแมปหนึ่งแล้วก็จะรอก่อนนะแป๊บนึงเพราะว่าเกมกำลังโหลดเพราะว่าเราก็ต้องมารอตรงนี้ก่อน แล้วก็มีเพื่อนตายนะทุกคนอันนี้คือเกมซอมบี้รี่ เราเคยเล่นแล้วนะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะแบบ นี่ไงมาแล้ว อุ้ย แบบนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แล้วก็จะขึ้นข้างบนด้วยนะ แล้วเราก็รอซอมบี้ ก็คือมันยิงเองนะทุกคน เล่นไปมั่วนะทุกคน
นี่ มันบอกอ่ะ
ทุกคนแล้วก็จะยิงมันนิดนึงนะ นู่นข้างบนนู้นยิงเหรอ
เป็นแดงแล้วเหรอ
นี่ วิบอส ยิงก่อนได้ยิงก่อนได้
ไม่ใช่แบบเป็นของ ขึ้นบนเลย
อ่ะ อ่ะไอ้ อ่ะ เดี๋ยว ให้โลเพื่อนกันให้โลเพื่อนโอ๊ยไม่มีค่า ยิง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  ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป แสงพี่เรารบกวน
ใช่
พี่เราก็ทำคลิปเหมือนกัน แล้วก็ยิงมันบางทีก็ยิงไม่โดน ยิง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 
ยิงอะไรอยู่
ยิง ยิงซอมบี้ตัวใหญ่เนี่ย ก็มันไม่ลดสักที
ทุกคนครับวันนี้ผมอยู่กับผม
ก็เสียงพี่เหมือนเดิม
แต่แบบจะขึ้นแดงไอดีแล้ว
โอ้ย อย่ามาขึ้นตรงนี้ โอ้ยมันก็จะยิงได้นะ โบเสียเปรียบแล้วอ่ะ
นี่ ไหนผมเป็นตัวไหน
อ่ะ
นี่จะขึ้นแล้ว
ใครมาระเบิดตรงนี้
เอาตกได้ไงตกแดงแดงแล้วหนึ่ง ตกพื้น แล้วมันตกแดงแล้ว อ่ะดูดิเพื่อนที่มันตกแดง ผมไม่ใช่หรอ ไม่ให้ดู ตกแดงไม่รู้ ตกแดง จะขึ้นแล้วครับ ไม่เป็นไรนะ
ดูของก่อนนะทุกคนแป๊บนึงแล้วก็จะกระโดด ตึง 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 แค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน